งานที่พี่ทำอยู่ตอนนี้ที่ไม่ใช่งานเครือข่ายอะ ทำให้คนข้างบนรวยไหมครับ การเป็นพนักงานของพี่ ทำให้คนข้างบนรวยไหมครับ พี่เป็นพนักงานหัวหน้าพี่รวยกว่าพี่ผู้จัดการรวยกว่าหัวหน้า CEO รวยกว่าผู้จัดการเจ้าของบริษัทรวยกว่า CEO ผู้ถือหุ้นบริษัทรวยกว่าเจ้าของ ทุกงานในโลกนี้ส่งผลเป็นระดับชั้นหมดครับ หรือไม่จริงอ่ะวันนี้พี่ทำงานงกๆเจ้าของบริษัทพี่ขับรถป้ายแดงมันไม่ได้รวยขึ้นจากการทำงานของพี่หรอวะ ผมกำลังเอามาบอกว่างานเครือข่ายแม่งแจ๋วกว่าตรงที่มันแซงได้ มันไม่เหมือนงานทั่วๆไปตรงที่พี่จะต้องไปเป็นลูกน้องเขาไปอยู่ใต้เขาแล้วเขาส่งเงินให้เขาตลอดโดยใช้แรงงานของพี่แลกมากับเงินค่าจ้างแต่งานเครือข่ายไม่ใช่งานเครือข่ายถ้าคนข้างบนแม่งไม่ทำพี่แซงมันได้พี่ได้เงินมากกว่ามันอีก ถูกเปล่า ผมถึงทำงานเครือข่ายไงเพราะผมไม่ชอบให้ใครมาเอาเปรียบผม พี่ วันนี้กิจการทุกกิจการในโลกเรามีการพัฒนานะครับ เมื่อก่อนนี้งานเครือข่ายเป็นแบบนั้นจริงพี่ บริโภคสินค้าแพงแล้วก็ทำยาก แต่วันนี้ โทรศัพท์มือถือใช้ง่ายขึ้นไหมการใช้ชีวิตของพี่การติดต่อสื่อสารง่ายขึ้นไหม เมื่อทุกอย่างมันเปลี่ยนไปแม้แต่ระบบของเครือข่ายก็เปลี่ยนครับ นั่นหมายความว่าวันนี้สิ่งที่พี่เคยทำมาก่อนหน้านี้อย่าเอามาตัดสินอินดีมดิ ลองศึกษาไปด้วยกันก่อนดีมา เพราะมันพัฒนามาหมดแล้วก่อนอินดีมจะเปิดอินดีมไม่รู้เหรอว่าเครือข่ายสินค้าแพงและทำยาก อินดีมรู้ฮะเพราะฉะนั้นวันนี้จึงมีการพัฒนามันไง เปลี่ยนให้มันไม่ต้องสินค้าแพงและทำง่ายเกิดขึ้นไง ถ้าเกิดเขายังไปใช้ระบบเดิมๆแบบเก่าๆแบบที่พี่ทำแล้วไม่สำเร็จเขาจะมาเปิดบริษัททำไมเขาก็ไปเป็นอีสมาชิกบริษัทนั้นก็ได้ แต่เพราะวันนี้คิดใหม่ บริษัทคิดใหม่บริษัททำใหม่แก้ไขจุดอ่อนของสิ่งที่เขาเคยเจอกลายมาเป็นอินดีมในวันนี้ไงครับ แต่ประเด็นสำคัญคือพี่แค่ยังไม่เจอธุรกิจที่ตอบโจทย์พี่จริงๆพี่ยังไม่เคยเจอธุรกิจแบบอินดีมครับ ผมกล้าที่จะบอกพี่ว่า อินดีมไม่เหมือนสิ่งที่พี่เคยล้มเหลวมาครับ เพราะผมก็เคยล้มเหลวมาพอๆกับพี่เช่นกัน ผมก็เคยไม่กล้าไปชวนใครเช่นกันเหมือนกับที่ผมก็เคยไม่กล้ามาชวนพี่เนี่ยแหละแต่วันนี้ผมต้องก้าวข้ามครับเพราะผมเจอของดีจริงๆที่อินดีม วันนี้เรามีข้อมูลไม่มากพอ เราอยู่ในธุรกิจหรือว่าเราอยู่ในประสบการณ์ที่ไม่ค่อยได้สื่อสารกับใครมากพอเราก็เลยมีความกลัวมันเหมือนกับว่าตอนนี้ถ้าเกิดเราว่ายน้ำไม่เป็นเราก็จะกลัวน้ำนะฮะถ้าเกิดเราขี่จักรยานไม่เป็นเราก็จะกลัวจักรยาน ถ้าเกิดเราขับรถไม่เป็นเราก็จะกลัวการออกถนนเช่นเดียวกันเรื่องราวเหล่านี้สามารถแก้ไขได้ครับเพียงแค่ได้ทดลองทำครับ ผมถามอย่างนี้ดีกว่าว่าการทดลองทำนั้นมีความเสี่ยงต่อชีวิตมากมายแค่ไหน ถ้าการทดลองทำนั้นไม่ได้มีความเสี่ยงต่อชีวิตมากมายเช่นเอาชีวิตไปเสี่ยงด้วย ผมว่ามันคุ้มนะครับถ้าเกิดว่าในอนาคตเราจะมีทักษะเพิ่มขึ้นมาแล้วทำให้เราได้เงินมากขึ้นจริงไหม ไม่กล้าเราช่วยได้ครับ ไม่เป็นเราสอนได้ครับขออย่างเดียวอย่าทำให้มากพอ